สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูต้นกล้ามะฮอกกานีนะครับ ตอนนี้พร้อม ที่จะถอนกล้า เอาไปปลูกแล้วนะครับ จะเห็นว่าใบมันบางๆเพราะว่าผมตัดใบ ครับ นี่ยังเป็นรอยตัดอยู่ ตัดเพื่อที่ เตรียมที่จะถอนนะครับ เอาต้นกล้าไปปลูก อันนี้เป็นภาพครั้งสุดท้ายที่อยู่ในกระถาง ที่อยู่ในภาชนะเพาะ นะครับ เป็นการเพาะ ด้วยดินหมักนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมเลิกงานแล้วจะกลับมาถอนแล้วพรุ่งนี้ จะเอาไปปลูกที่บ้านนะครับให้คนรักธรรมชาติปลูก เราลุ้นและเราติดตาม ดูว่าการถอน ต้นกล้าไปปลูกแบบนี้ เขา จะมีโอกาสรอด ได้หรือไม่ รอติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน ไว้พบกันใหม่ โอกาสถัดไปนะครับสวัสดีครับ